แล้วก็ให้เราแกะเอาแต่เนื้อนะครับหนังกับก้างเนี่ยไม่เอา เอาแค่เนื้อ พอแกะเนื้อปลาเสร็จแล้วนำมาโขลกให้ละเอียดครับเช็คใช้เป็นครกนะใครจะปั่นเอาก็ได้ครับ เนี่ยครับละเอียดป่นแค่นี้ก็พอแล้ว ตักใส่ชามไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปครับ ตัวนี้จะทำให้ปลาดุกเนี่ยทอดออกมากรอบนะ น้ำมันพืชจะเตรียมมา700มิลลิลิตร ใส่หมดเลยครับคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะ นี่ครับ เนื้อปลาจะฟูๆแบบนี้เลย ขั้นตอนการทอดก็ตั้งกระทะน้ำมันครับจุดไฟรอให้น้ำมันร้อนใช้ไฟกลางก็พอนะครับไม่ต้องแรงมากพอน้ำมันร้อนได้ที่ตักเนื้อปลาดุกใส่ลงไป1ทัพพีครับ ฟองเริ่มน้อยลงใช้ตะหลิวดันครับ แล้วก็พับครึ่งแบบนี้ พอกรอบได้ที่แล้วก็ตักขึ้นครับทีนี้ก็พร้อมทานแล้วครับนี่ก็คือปลาดุกฟูที่แจ็คทำไว้นะ สะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยแล้วครับ นี่ กรอบมาก นี่นะครับ ไป